ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พระนครสาวัตถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานว่า ภิกษุน้อมใจไปอย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมี ขันธปัจจกะของเราก็ไม่พึงมี กรรมสังขารจักไม่มี การปฏิสนธิก็จักไม่มีแก่เรา ดังนี้ พึงตัดโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอุทานอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ภิกษุน้อมใจไปอย่างนี้ว่า ถ้าว่าเราไม่พึงมี ขันธปัญจกะของเราก็ไม่พึงมี กรรมสังขารจักไม่มี ปฏิสนธิก็จักไม่มีแก่เรา ดังนี้ พึงตัดโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้อย่างไร พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้ว ในโลกนี้ ไม่ได้เห็นพระอริยเจ้า ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ มิได้รับแนะนำในอริยธรรม มิได้เห็นสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ มิได้รับแนะนำในสัพปริสธรรม ย่อมตามเห็นรูปโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนมีรูปหนึ่ง ย่อมเห็นรูปในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในรูปหนึ่ง ย่อมตามเห็นเวทนาเป็นตนหนึ่ง ย่อมตามเห็นตนมีเวทนาหนึ่ง ย่อมเห็นเวทนาในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในเวทนาหนึ่ง ย่อมตามเห็นสัญญาโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนมีสัญญาหนึ่ง ย่อมเห็นสัญญาในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในสัญญาหนึ่ง ย่อมตามเห็นสังขารโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนมีสังขารหนึ่ง ย่อมเห็นสังขารในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในสังขารหนึ่ง ย่อมตามเห็นวิญญาณโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนมีวิญญาณหนึ่ง ย่อมเห็นวิญญาณในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในวิญญาณหนึ่ง เขาย่อมไม่ทราบชัดรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าเป็นของไม่เที่ยง ไม่ทราบชัดรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันเป็นทุกข์ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ไม่ทราบชัดรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันเป็นอนัตตา ตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา ไม่ทราบชัดรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันปัจจัยปรุงแต่งตามความเป็นจริงว่า อันปัจจัยปรุงแต่ง ไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงว่า แม้รูป แม้เวทนา แม้สัญญา แม้สังขาร แม้วิญญาณ จักมี ดูก่อนภิกษุ ส่วนอริยสาวก ผู้ได้สดับแล้วแล ผู้ได้เห็นพระอริยเจ้า ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ได้รับแนะนำดีในอริยธรรม ได้เห็นสัตตบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัตตบุรุษ ได้รับแนะนำดีในสัพปริสธรรม ย่อมไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นตน ไม่พิจารณาเห็นเวทนาโดยความเป็นตน ไม่พิจารณาเห็นสัญญาโดยความเป็นตน ไม่พิจารณาเห็นสังขารโดยความเป็นตน ไม่พิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นตน เธอย่อมทราบชัดรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมทราบชัดรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ย่อมทราบชัดว่า เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นอนัตตา ตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา ย่อมทราบชัดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันปัจจัยปรุงแต่งตามความเป็นจริงว่า อันปัจจัยปรุงแต่ง ย่อมทราบชัดตามความเป็นจริงว่า แม้รูปแม้เวทนาแม้สัญญาแม้สังขารแม้วิญญาณจักมี ย่อมทราบชัดตามความเป็นจริงเช่นนั้น เพราะเห็นความเป็นต่างๆแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ดูก่อนภิกษุเมื่อภิกษุน้อมใจไปอย่างนี้แลว่า ถ้าว่าเราไม่พึงมี ขันธปัญจกะของเราก็ไม่พึงมี กรรมสังขารจักไม่มี ปฏิสนธิก็จักไม่มีแก่เราดังนี้ พึงตัดโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้ ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุน้อมใจไปอยู่อย่างนี้ พึงตัดโอรัมภาคิยสังโยชน์เสียได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อภิกษุรู้เห็นอย่างไร อาสวะทั้งหลายจึงจะสิ้นไปในกาลเป็นลำดับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วในโลกนี้ ย่อมถึงความสะดุ้ง ในฐานะอันไม่ควรสะดุ้ง ดูก่อนภิกษุ ก็ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้ว ย่อมมีความสะดุ้ง ดังนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมี แม้ขันธปัญจกะของเราก็ไม่พึงมี กรรมสังขารจักไม่มี ปฏิสนธิของเราก็จักไม่มี ดังนี้ ดูก่อนภิกษุ ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วแล ย่อมไม่ถึงความสะดุ้งในฐานะอันไม่ควรสะดุ้ง ดูก่อนภิกษุ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ไม่มีความสะดุ้งดังนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมี ขันธปัญจกะของเราก็ไม่พึงมี กรรมสังขารจักไม่มี ปฏิสนธิของเราก็จักไม่มี ดังนี้ ดูก่อนภิกษุ ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วแล ย่อมไม่ถึงความสะดุ้งในฐานะอันไม่ควรสะดุ้ง ดูก่อนภิกษุ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วแล ไม่มีความสะดุ้งดังนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมี ขันธปฏิกะของเราก็ไม่พึงมี กรรมสังขารจักไม่มี ปฏิสนธิของเราก็จักไม่มี ดังนี้ ดูก่อนภิกษุ วิญญาณที่เข้าถึงรูปก็ดี เมื่อตั้งอยู่ พึงตั้งอยู่ วิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้ง มีความยินดีเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ พึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ วิญญาณ ที่เข้าถึงเวทนาก็ดี เมื่อตั้งอยู่ พึงตั้งอยู่ วิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้ง มีความยินดีเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ พึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ วิญญาณที่เข้าถึงสัญญาก็ดี เมื่อตั้งอยู่ พึงตั้งอยู่ วิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์ มีสัญญาเป็นที่ตั้ง มีความยินดีเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ พึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ วิญญาณที่เข้าถึงสังขารก็ดี เมื่อตั้งอยู่ พึงตั้งอยู่ วิญญาณมีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่ตั้ง มีความยินดีเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ พึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ภิกษุนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราจักบัญญัติการมา การไป จุติ อุปบัติ หรือความเจริญงอกงามไพบูลย์แห่งวิญญาณ เว้นจากรูป เวทนา สัญญา สังขาร ดังนี้ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุ ถ้าความกำหนัดในรูปธาตุ ในเวทนาธาตุ ในสัญญาธาตุ ในสังขารธาตุ ในวิญญาณธาตุ เป็นอันภิกษุละได้แล้วไซ เพราะละความกำหนัดเสียได้ อารมณ์ย่อมขาดสูญ ที่ตั้งแห่งวิญญาณย่อมไม่มี วิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้น ไม่งอกงาม ไม่แต่ง ไม่ปฏิสนธิ หลุดพ้นไป เพราะหลุดพ้นไป จึงดำรงอยู่ เพราะดำรงอยู่ จึงดีพร้อม เพราะยินดีพร้อม จึงไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้ง ย่อมดับรอบเฉพาะตนเท่านั้น เธอย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดูก่อนภิกษุ เมื่อบุคคลรู้เห็นอย่างนี้แล อาสวะทั้งหลายย่อมสิ้นไป ในกาลเป็นลำดับ